อยู่ได้เพราะชาวบ้านอุปถัมภ์บำรุงอยู่และถ้าเราไม่ช่วยสังคมไม่ช่วยชาวบ้านและใครจะมาช่วยต่อกิจอันหนึ่งของพระก็คือสาธารณสงเคราะห์คนจะศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้เขาต้องพ้นจากความลำบากก่อนคนได้ยังหิวอยู่เขาไม่มีเวลาที่มาศึกษาธรรมะหรอก
โครงการต่างๆของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ในเรื่องของการศึกษานี่เอาใจใส่สนใจให้ความสำคัญกับการศึกษามันเป็นเรื่องที่ทำคนให้เป็นคนทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์เราก็ใช้โอกาสการกุศลของวัดได้ช่วยคนที่ด้อยโอกาสเพราะโดยมากก็ที่จัดโครงการก็มีโครงการบวชสามเณรเรียกว่าบวชเรียนวัดพระมหาธาตุรับผิดชอบหมดตลอดถึงว่าเรื่องการเป็นอยู่ไปตลอดการเรียนการศึกษา ประการต่อมาก็เด็กที่เป็นฆราวาสก็เรียกว่ารับผิดชอบอยู่ในหลายเรื่องหลายประการด้วยกันล้วนแต่ว่าคนด้อยโอกาสไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์พอที่จะจับจ่ายใช้สอยให้ตัวเองส่งตัวเองให้เรียนจบได้วัดก็เห็นว่าต้องช่วยให้คนเหล่านี้มีโอกาสได้รับการศึกษาเล่าเรียน
ครั้งแรกก็คือตั้งโรงเรียนพระมหาธาตุมูลนิธิมัธยม แล้วก็ตั้งสำนักเรียนนักธรรมบาลีขึ้นท่านก็เลยขอมาอยู่ช่วยบริหารซึ่งท่านก็ช่วยทั้งเรื่องของนักธรรมบาลีทั้งเรื่องของปริยัติสามัญท่านก็ช่วยมาตลอด
โรงเรียนพระมหาธาตุมูลนิธิมัธยมเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาทุกอย่างนอกจากวิชาความรู้ที่เราให้เด็กแล้วเราก็จะเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและก็ศีลธรรมในระดับอนุบาลระดับประถมจะได้รับอาหารกลางวันฟรีนมฟรีแล้วก็อาหารว่างฟรีนะคะทุกปีการศึกษาทางโรงเรียนก็จะมีการแจกทุนนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลระดับประถมและระดับมัธยม
การพัฒนาอะไรก็ตามต้องเริ่มต้นพัฒนาที่คน การพัฒนาคนต้องเริ่มต้นจากการให้การศึกษา ให้การศึกษาเนี่ยให้การอบรมทั้งวิชาความรู้ในเรื่องวิชาชีพ และสำคัญที่สุดคือวิชาชีวิต ก็คือเรื่องของการฝึกฝนอบรมจิตใจของตน อันถ้าเราให้การศึกษาแต่วิชาชีพ วิชาทางโลกอย่างเดียวนี่ มันเหมือนกับมีตาข้างเดียว เพราะการศึกษาจึงถือเป็นหัวใจของการพัฒนา
พระอาจารย์สามรูปนะคะที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเราตอนนี้เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาพระพุทธศาสนานะคะทั้งระดับประถมและมัธยมซึ่งสามรูปนี้นะบัดนี้ตอนนี้นะคะท่านก็เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
การสืบทอดพระศาสนา คนที่จะสืบทอดได้ต้องเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เพราะการรักษาพระศาสนาก็คือการทำคุณภาพของพระของเณร พระต้องมีการศึกษาทางโลกด้วย ถ้าไม่ศึกษาทางโลกไปด้วย เราก็รู้ไม่เท่าทันคนอื่น ในขณะเดียวกันทางธรรมเราก็ต้องศึกษา พระธรรมวินัยพระไตรปิฎก ซึ่งเราก็ต้องศึกษาเราเรียนเพื่อที่จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้
โรงเรียนพระปริยัติธรรมสายสามัญที่ให้พระเณรเรียนเนี่ยก็ไปใช้ที่วัดพระนครวัดพระมหาธาตุที่ไปซื้อไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างอาคารเรียนขึ้น ส่วนวิทยาเขตตอนนี้ก็หมายความว่าขยับขับเคลื่อนมาอยู่ในระดับที่ว่าใช้ได้แล้วทางรัฐบาลก็ให้งบประมาณมาก่อสร้างก็เป็นอาคารที่จะเปิดเรียนปี การศึกษาใหม่เนี่ย
ที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่เรียนแห่งใหม่ ก็จะเปิดดำเนินการประมาณช่วงพฤษภาของปี หกสี่ นี้นะครับผมก็มีความพร้อมมาก แต่กว่าจะมาถึงที่นี่นะครับ มันก็หลายปัจจัยนะครับที่ต้องเจออุปสรรค แต่ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณท่านนะครับ ท่านก็ให้การช่วยเหลือและก็ติดต่อประสานงานจนเราได้อาคารมาหนึ่งหลังงบประมาณ แปดสิบ ล้านนะครับ แล้วก็สร้างเป็นอุทยานของการเรียนรู้ที่นี่นะครับผม
พิพิธภัณฑ์ก็เกิดขึ้นจากความคิดของท่านหลวงปู่แบนเนี่ยท่านว่าวัดพระมหาธาตุน่าจะเป็นที่เก็บของโบราณโบราณเก่าแก่ในบ้านในเมืองเนี่ยใหญ่ของเหล่านี้มันหายไปหมดสามารถที่จะมาดูแลมาอะไรแล้วนี่ก็ได้รู้ที่มาที่ไปในประโยชน์จากการที่เข้ามาชม
ขณะนั้นมันมีของเก่าอยู่เยอะ ซึ่งคนนครศรีธรรมราชหรือคนทางใต้นี่เขามีค่านิยมว่าถ้ามีของดีก่อนที่จะเสียชีวิตจะสั่งลูกหลานไว้ว่าเอาไปบูชาพระบรมธาตุจึงเป็นเหตุให้ของดีๆของเก่าๆมาอยู่ที่วัดพระมหาธาตุเยอะ
การที่เราเรียนวิชาสังคมนะคะ มันจะมีช่วงของการทำกิจกรรม เรียกว่าลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ นำนักเรียนไปที่พิพิธภัณฑ์ เราก็จะบรรยายให้เด็กทราบว่าเนี่ยเป็นสมบัติของตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยธนบุรีแล้วก็ปัจจุบัน นี่เป็นสมบัติของบรรพบุรุษเราทั้งนั้นเลย
ขึ้นชื่อคำว่าโบราณสถาน โบราณก็คือประวัติความเก่าแก่เป็นมา สถานก็คือสถานที่แห่งนั้น ทุกอย่างย่อมมีประวัติ มีความสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่มาก ที่ควรจะเรียน ถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมันเยอะ แต่ในฐานะที่เป็นคนรุ่นเก่าควรอนุรักษ์ไว้นะครับ
พิพิธภัณฑ์มันสร้างให้คนได้รู้ประวัติความเป็นมา แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวด้วย คนนครก็รักมีความศรัทธามีความภูมิใจว่านครมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
คนทุกคนพยายามทำหรือแม้กระทั่งท่านเจ้าคุณ อาจารย์อยากให้ทำอย่างนี้ทุกๆที่ทุกๆโบราณสถาน นี่คือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงบรรพบุรุษที่อยากจะให้นักเรียนนักศึกษารุ่นใหม่ ได้เข้าใจบทบาทวัฒนธรรมรากเหง้าของคนไทยของเรา
อย่างพระธรรมเราไม่คิดถึงเงินเดือนไม่คิดถึงค่าตอบแทนไม่คิดถึงอะไรอยู่ได้เพราะชาวบ้านอุปถัมภ์บำรุงอยู่และถ้าเราไม่ช่วยสังคมไม่ช่วยชาวบ้านและใครจะมาช่วยต่อกิจอันหนึ่งของพระก็คือสาธารณสงเคราะห์พระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาโลกานุกัมปายะให้ไปสงเคราะห์ชาวโลกคนจะศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้เขาต้องพ้นจากความลำบากก่อนคนได้ยังหิวอยู่เขาไม่มีเวลาที่มาศึกษาธรรมะหรอก
ถ้าเราไม่มีวัด เราไม่มีสถานที่เราไปทำกิจกรรม เราไม่มีสถานที่ให้เด็กไปรู้ถึงศีลธรรมจริยธรรม มันก็ไปไม่ได้ วัดกับโรงเรียนมันต้องคู่กัน นอกจากวิชาความรู้แล้วก็จะได้คุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมด้วยค่ะ
สำคัญที่สุดที่สังคมได้ก็คือว่าได้บุคคลที่มีคุณภาพคนที่จบการศึกษาออกไปจากคณะสงฆ์ได้ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมถ้าได้รับการอบรมกล่อมเกลาทั้งทางโลกทางธรรมไปนี่จะเป็นเครื่องมือหรือเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเป็นผู้ชี้นำสังคมช่วยเหลือรับใช้สังคม นั่นคือเป็นผลผลิตของพระพุทธศาสนา เราถือว่าได้ทำหน้าที่สร้างคนให้กับประเทศ สร้างทรัพยากรมนุษย์ให้กับสังคม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ท่านเจ้าคุณนี่ท่านเป็นคนที่มีความรู้ชอบศึกษาและก็พัฒนา แล้วก็ให้ความสำคัญ เรื่องการศึกษานี่ท่านสนับสนุนมาก แล้วจะแจกทุนเกือบทุกปี แล้วก็พัฒนาไม่ว่าเป็นวัตถุหรือเกี่ยวกับเรื่องบุคคลท่านเอาใจใส่
เวลาเรามีการจัดการประชุมนะคะท่านมาเป็นองค์ประธานท่านก็จะให้ข้อคิดว่าในการทำงานนี้ให้เรามีความซื่อสัตย์มีความรักนักเรียนให้ความรู้นักเรียนเหมือนกับเรารักลูกหลานเราเองสร้างโรงเรียนของเรานี้ให้มีความเจริญมีก้าวหน้าให้มากที่สุด
การประพฤติตนของท่านนะครับผมเป็นแบบอย่างที่ดีมากเป็นพระอาจารย์อาจจะไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์โด่งดังมากมายนะครับแต่การปฏิบัติตนน่าเชื่อถือมากเป็นอย่างยิ่งครับผม
อย่างที่ท่านพูดมีเพื่อให้ได้เพื่อแจกแบกเพื่อสบายตายเพื่ออยู่ ก็คือมีอะไรมาก็คือเพื่อให้เพื่อสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่เอามาเพื่อสั่งสม สิ่งสำคัญก็คือว่าในการทำงานนี่บางครั้งอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรท่านพร้อมที่จะคอยเป็นเป็นแบ็คคอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลังก็ถือว่าเป็นภาวะของความเป็นผู้นำที่รู้จักบริหารจัดการ
สมัยโน้นเนี่ยเราจะไปเรียนจะไปศึกษาจะเรียนทางโลกนี่ก็คงไม่ค่อยมีโอกาส ถ้าเราเปิดที่วัดพระมหาธาตุเนี่ยมันน่าจะเปิดได้ก็อยากจะมีโอกาสให้เขาเปิดที่ให้เขาเรียนหรือเปิดที่ให้เขามีที่ไปที่ทำที่ศึกษาทำให้บ้านเมืองมีผู้รู้มีนักปราชญ์มีนักการศาสนาได้ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อย
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ